สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับกลับมาพบกับ อ๊อด เค โอ นะครับเจ็ดแปดเก้า ชี้มวยเด็ดวันนี้มวยมาวันศุกร์นะครับทางหน้าจอช่อง True for You จัดโดยทีมงานพี่ยินดีก็เหมือนเดิมเลยนะครับเจอกับ อ๊อด เค โอ และผมก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากกันสามตัวเน้นๆนะครับ คู่ที่สองวีรสิงห์เกียรติชัยยุทธกับแฟนฉันบอลมหาชัยหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแฟนฉันหลายคนงงก็เสมอสิงห์ตัวเดิมนะครับเก๋าเกมชกมานานละนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงเลยเสมอสิงห์นะครับเข่าในเหนียวหนึบวีรสิงห์นี่ลดน้ำหนักไปสามปอนด์ผมก็คิดว่าน่าจะเหนื่อยพอสมควรนะครับชอบแฟนฉันบอลมหาชัยเปลี่ยนชื่อมาใหม่วันนี้น่าจะประเดิมได้สวยนะครับแล้วก็คู่รองครับบัลลังก์เงินอยุทธชัยต่อปอนด์หนึ่งให้กับเพชรบัญชาหงทอง muaythai แม่บัลลังก์เงินนี่มาสอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสอง เลยนะครับลดไปสี่ปอนด์ นะครับผมก็คิดว่าแข้งขามันล้าแน่นอนตอนแรกตามชื่อชอบบัลลังก์เงินแต่พอลดไปสี่ปอนด์แบบนี้ก็ต้องเล่นเพชรบัญชาหงทอง muaythai เลยครับหน้าคล้ายฤทธิเทวดาฝีมือตีนซ้ายรวดเร็วว่องไวนะครับก็กำลังสดด้วยนะครับชอบเพชรบัญชาแล้วก็คู่เอกครับเพชรพันล้านไฟเตอร์ muaythai เจอกับเจเจอพิมลสี่ร้อยสิบเจ็ดนะครับน้ำหนักไม่มีปัญหาอะไรสดกับสดเจอกันเพชรพันล้านนี่เจ้าเล่ห์ชกยากจุกจิกกวนใจเจเจนี่แข้งหนักฝีมือดีมีศอกอันตรายนะครับชั่วโมงนี้เจเจแรงมากนะครับฝีมือจัดมากนะครับอาวุธมวยหลากหลายครบเครื่องนะครับแต่ว่าลูกเจ้าเล่ห์จะเป็นรองผมยังชอบเจเจนะครับคิดว่าแข้งหนักหมัดก็คมศอกก็ดีน่าจะเป็นใบเบิกทางได้ชอบเจเจชอบเพชรบัญชาชอบแฟนฉันหรือเสมอสิงห์สามตัวเน้นๆนะครับเจ็ดแปดเก้าชี้มวยเด็ดครับ